สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับปุ้มปุ้ยนะคะ จาก Nissan Emperor วันนี้ปุ้ยจะมาบอกข่าวดีนะคะ ในส่วนของรถ nissan Leaf เจ้านี้เลยข่าวดีนี้มันเป็นยังไงพี่
แล้วมันมีดียังไงครับ แล้วมันมีดียังไงครับ
โห บอกเลยประหยัดสุดๆ เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะพี่
โอเค
แต่ตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่อ่ะพี่
อ๋อต้องบอกก่อนนะครับ Leaf ตัวนี้นะครับราคาที่เปิดตัวมาครับจากราคา 1,990,000 บาทตอนนี้นะครับเหลือเพียง3คันสุดท้ายเท่านั้นนะครับเหลือราคาที่ 959,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ
โอ้
959,000 บาทเหลืออีก3คันเท่านั้นนะครับ
โหทำไม
ช้าหมดอดนะครับ
โหรถเยอะมากเลยเนาะ
รถเยอะนะครับเพื่อกระแสรถไฟฟ้า EV 100% ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับอัตราการวิ่งนะครับอยู่311กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับ
โอ้โห อ๋อ
ซื้อกับเราวันนี้นะครับ เราจะให้ wall charge ไปด้วยนะครับ ซึ่งท่านจะสามารถที่จะไปชาร์จที่บ้านได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นโปรโมชั่นของทางเราเป็นไงคุณปุ้ยคุ้มไหมครับ
โอ้คุ้มอะ คุ้มอะพี่คุ้มมากๆเลย
เหลืออีก3คันเมื่อเช้าจริงๆครับเมื่อเช้าเนี่ยมีทั้งหมด5คันในสต็อกนะครับลูกค้าโทรเข้ามานะครับ
เหลือเท่าไหร่พี่ จองเลย
จองเลย2 คันโอนจองเข้ามาเลย2 คันนะครับโดยยังไม่ต้องมา
จองเลย
test รถนะครับ
ใช
ซึ่ง่อันนี้เป็นโปรโมชั่นแท้ๆของเราเลยนะครับอันนั้น
จองก่อนได้ก่อนขับก่อน
ใช่จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมอันนี้เป็นโปรโมชั่นหลักของเราเลย
เพราะว่า มันเหลือไม่เยอะเนาะพี่
ใช่เหลือแค่3คันเท่านั้นนะครับ
เหลือแค่ 3 คันเองนะคะตอนนี้แถมอะไรบ้างอะพี่มีของแถมอะไรบ้าง
ก็เรามี เบื้องต้นเนี่ยครับราคา959เนี่ยครับถ้าจะใช้เงินดาวก็ได้หรือจะไม่ใช้เงินดาวก็ได้นะครับเรามีโปรโมชั่นให้นะครับเราก็สนใจก็เราก็จะมี wall box ให้นะครับ
โอ้โหแถม wall box ด้วย
คือ wall box ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี ฟิล์มเซรามิกนะครับเคลือบสี ค่าจดทะเบียนเราฟรีให้หมดเลยนะครับ
อ
ยังไงท่านสนใจเนี่ยครับมาทดลองขับที่
ื ม
Nissan Emperor เนี่ยครับคันนี้เป็นรถทดลองขับนะครับรถจะได้รับรถประมาณต้นเดือนหน้านะครับผมมีรถแน่นอน
โอ
100% 5 คันนี้ไม่ได้แบบว่า
้ รอรถไม่นานเอาง่ายๆรอรถไม่นานลูกค้า
ใช่ ต้นเดือนก็ประมาณเดือนหน้าออกรถได้ทันทีเลยนะครับ
ผ่านนะคะรับใบอนุมัติรอรับรถได้เลยตอนนี้เหลือแค่3คัน
ใช่จองก่อนได้รับรถก่อนนะครับ
จองก่อนได้ขับก่อนแน่นอน
ได้จริงไม่มีโม้แน่นอนครับรับรองครับผมไม่มีเทแน่นอนนะครับ โอเค
สุดๆอ๋อ
คุณปุ้ยมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ใครสนใจนะคะโทรหาปุ้ยได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Nissan Leaf Nissan Kicks หรือว่าจะเป็นนาวาร่าตอนนี้พิเศษนะพี่มีไอ้
ใช่เอา
Nissan March อีกสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันเล็กๆน่ารักน่ารัก
โอเคแต่ว่าตอนนี้เรามาขายลิฟต์เน้นลิฟต์ก่อนดีกว่าครับ
แต่ตอนนี้เราเน้นตัวนี้ก่อนเลย เน้นตัวนี้ก่อนเลยนะคะ
เอาเบอร์คุณปุ้ยเบอร์อะไรครับผม
0959344656 ค่ะ
อีกทีนะครับ
0959344656 ค่ะส่วนของพี่อัด
ผมเบอร์ผมด้วยเหรอโอเค0816346341ครับยังไงถ้าติดต่อยังไงนะครับมาทดลองขับมาติดต่อคุณเซลปุ้ยได้เลยครับรับรอง
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ได้แน่นอนไม่ผิดหวังครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ